สวัสดีมากครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาเขต Run เกมส์กันอีกครั้งนะฮะ กับช่วงเวลาที่เสียวประตูทวารหนักซะเหลือเกินวันนี้ <laughs> เป้าหมายของผมแน่นอนนะฮะ อยู่ที่โรนัลโดแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันส์แน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าโรนัลโดนี่ผมจะมีเยอะมากนะฮะ แต่ก็อยากได้มาเก็บไว้นะครับ เอาไว้อวดชาวบ้านตามสไตล์คนนิสัยไม่ดีอย่างผมเนี่ยนะฮะ <laughs> แต่ก่อนจะไปลุ้นให้ได้เสียเป็นเมียผัวทุยลุ้นนักเตะ National Selection Club กันนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง rkhat Run นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะฮะ ซับไม่มาน้ำตาผมไหลนะครับ สงสารผู้ชายตัวน้อยๆปากมาหมาคนนี้ด้วยละกันนะครับแม่อ้อนเป็นชยามิตรชัยเชียวนะฮะ เอาล่ะไปดูซิว่าเราจะได้ไผ่มาร่วมทีมไหมเกรี้ยวกราดในหัวคลิป <laughs> เดี๋ยวรู้เลยมันจะหมองขนาดไหน ขอแค่อย่าซ้ำนะฮะ แพ็คนี้ Special Limited Edition ดูหน่อยเออครับ ตาเปลือมาเลยพระคุณได้ <laughs> เป้าหมายของผมนะฮะ ชัดเจนนะฮะ คริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันส์นะครับผมสองคนนี้นะฮะ ใครก็ได้นะครับ เรามาดูซิมีเยอรมันนะฮะ โปรตุเกสนะฮะ ดูเปเป้ปอประมุก <laughs> สเปนนะครับ ทำไมหน้าจะเหย่งั้นนะพ่อ <laughs> มาเริ่มกันที่บอลฟรีกันก่อนนะครับ2ตัวนะฮะ เอาเลิกเอาใช้ครับ อย่าลืมโปรเจกต์โชว์ป่าซะแล้วนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าแล้วนะฮะ แจก100 wallet 5 รางวัลนะครับ ส่งคลิปหัวร้อนมานะฮะ ร่วมสนุกกันนะครับ ผมดกปกไหล ไปต่อครับรวดเร็วครับตัวฟรี เราเปิดเอาเลิกเอาชัยเฉยๆนะฮะ ไม่เน้นนะครับ เปิดเอามาย่อยนะฮะ <laughs> หมายเลข28ครับ เสื้อเหลืองเสื้อแดงเข้ากับสถานการณ์ดีเหมือนเกินพี่ล้น <laughs> โอ้โหนี่ใช่คนที่ไปตบเด็กปั๊มไหมเนี่ยไม่ใช่แล้วนะฮะ <laughs> โอเคมาเริ่มกันที่เยอรมนีกันก่อนเลยนะครับ ใครก็ได้นะฮะ ขอแค่อย่าซ้ำนะครับ เปิดทุกรอบซ้ำทุกคลิป <laughs> ปึ๊บตัวแรกครับ ผู้ใดฮะ เท้าขวานะครับ ทีมชาตินี่ไม่มีเบอร์เสื้ออยู่แล้วนะฮะ เสื้อสวยดีนะครับเนี่ย ขาวอมชมพูมาเลยพ่อเอ้ย โจนาธานทาครับ status เริ่มต้นที่ 91 ครับเซนเตอร์แบ็กตัวนี้ โอเคเลยนะฮะ ไปกันต่อรัวๆยาวๆครับเปิดทุกตัวนะฮะ ปึ๊บ ขอแค่อย่าซ้ำนะครับ ปักเข้าให้ ไม่น่าซ้ำแล้วฮะแบบนี้ โอ้น่าโหดดีนะฮะ <laughs> กินเตอร์ครับเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งตัวนะฮะกองหลังคู่เลยครับ status เริ่มต้นที่92นะฮะ โอ้คู่กันเลยเยอรมัน กองหลังแข็งแกร่งนะฮะตัวที่3ครับอย่าซ้ำนะฮะ ถ้าซ้ำมาผมช้ำเลยนะ <laughs> โอ้ไม่ซ้ำนอยเออร์ฮะ โอ้โหได้นอยเออร์ครับตัวนี้รีวิวค่าพลังไปนี่99ทุกจุดนะฮะ โอ้โห พระเจ้าประคุณรุนช่อง <laughs> นี่ฮะ status เริ่มต้นที่95ครับแล้วดูท่ายืนของเขาครับแหม แอบมองเธออยู่นะจ้าทุยไม่ใช่แล้วนะฮะ <laughs> มาต่อกันที่โปรตุเกสครับ เปเป้ ไม่แคร์นะฮะเป้าหมายของเราอยู่ที่โรนัลโดและบรูโน่เฟอร์นันด์สครับผมปึ๊บ โรนัลโดมาก่อนเลยมา จะได้ไม่เสียเวลานะฮะ <laughs> ปักเขาให้ เดี๋ยว โรนัลโดเหรอคริสเตียโนโรนัลโดครับโอ้โหฮะโอ้โหมาตัวแรกเลยฮะพ่อจุกของเรา โอ้แล้วดูท่ามาย่อง <laughs> status เริ่มต้นที่97ครับเป็นฟิลตัวรุกครับทางฝั่งซ้ายนะฮะ โอ้โรนัลโดจากจูเวนตุสครับผม โอเคครับที่เหลือไม่แคร์แล้วฮะ <laughs> โอ้บรูโน่เฟอร์นันด์สมาอีกไหมนะฮะ เท้าซ้ายน่าจะไม่ใช่แล้วนะครับเมื่อคืนแพ้เชลซีไปโอ้โหอุตส่าห์ไม่หลับไม่นอนพี่บ้า <laughs> โอ้ใครละคุณ กัวเรโร่ครับ status เริ่มต้นที่90ครับมิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายครับไม่ซ้ำนะฮะ อีกหนึ่งตัวจากโปรตุเกสครับ ขอแค่อย่าซ้ำนะฮะ ปึ๊บ เสียวเหลือเกินเท้าขวาบรูโน่มา ไม่ใช่แล้ว โรนัลโด <laughs> ซ้ำครับผมโอ้ไอ้คอใหญ่ <laughs> จะย่องมาทำไมกัน 2-3 รอบแล้วโรนัลโด ซ้ำไปหนึ่งชีวิตแล้วฮะ มาต่อกันที่สเปนครับอย่าซ้ำนะฮะขอร้องนะฮะเอาแค่โดพอนะที่ซ้ำ <laughs> เฟอร์นันด์สไม่มาครับ ปักเขาให้ รองเท้าชมพู ตัวแรกที่ได้จากสเปนครับ เขาคือใคร นาบาสครับผมกล้องหลังทางฝั่งขวานะฮะ status เริ่มต้นที่ 90 เลยนะครับโอเคตัวนี้นะฮะ ค่าพลังอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะดูแล้วนะครับจากที่รีวิวไปนะฮะ มาต่อกันที่ตัวต่อไปกันเลยละกันนะครับ ปึ๊บ อย่าซ้ำนะฮะ รองเท้า ไม่ซ้ำแล้วไหมผมจำไม่ได้ด้วยสิไม่ซ้ำเลยฮะ มาแบบพี่หน้าหนวดแล้วฮะบุสเกตเหรอ นี่ไงนะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ บุสเกตครับ status เริ่มต้นที่ 95 เลยนะครับตัวนี้โอ้จากบาร์เซโลนาครับ ค่าพลังสูงเหมือนกันนะฮะ อีกตัวหนึ่งใคร <laughs> ขอแค่อย่าซ้ำนะฮะ โอ้ ปึ๊บ รองเท้าเหมือนเดิม <laughs> ซ้ำไหมเนี่ยโอ้ไม่ซ้ำครับ หน้าไม่หนวดนะ <laughs> โอ้พ่อหน้าเกลี้ยงเกลาผู้นี้ เขามีนามว่าโรดรีครับผมโอ้โหมิดฟิลด์ตัวรับตำแหน่งเดียวกันกับบุสเกตเลยนะฮะ status เริ่มต้นที่ 90 ครับโอเคไม่ซ้ำนะฮะถือว่าได้อยู่นะฮะซ้ำแค่โรนัลโดซ้ำตัวเทพก็ ยังพอทนนะ <laughs> กล้อมแกล้มไปได้นะฮะโอ้ ผมถือว่าโอเคนะฮะแพ็คนี้สำหรับผมนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับอิจฉาผมหรือว่าจะสมน้ำหน้าผมดีนะฮะซ้ำมา1ตัวนะครับใครได้อะไรยังไงดีไม่ดียังไงมาพูดคุยกันใต้คลิปนี้เลยนะฮะผมไปตอบทุกคอมเมนต์พูดคุยกับทุกคนอยู่แล้วนะครับแบบพี่แบบน้องสนุกขำๆนะฮะเอาฮาไว้ก่อนนะฮะก็น่าจะพอเสริม skill ปากผมได้แหละแพ็คนี้ <laughs> โอ้เรื่องขิงเรื่องอวดนี่ขอให้บอกอาเขตนะฮะ คลิปนี้ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะฮะกิจกรรมโชว์ป่าซะแล้วโปรเจกต์เดือนหน้าแล้วนะฮะแจก100 wallet ฟรีๆเลยกับ5รางวัลนะครับไปติดตามกติกากันได้ในเพจ Facebook กับอาเขต Run เกมส์นะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยคลิปหน้าป้ากันใหม่ผมจะเกลือไม่เกลือมาลุ้นไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันนะฮะคลิปนี้สวัสดีมากมายจ้า <laughs> ไปอนุสาวรีย์แป๊บบ้าบอ